สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำรถที่ตั้งขายอยู่บนโตโยต้าชัวร์ Summit นะครับว่าแต่ละคันเนี่ยมีประเภทอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ประเภทแรกก่อนนะครับ ประเภทแรกเนี่ยจะเป็นป้ายสีทองนะครับจะเรียกว่ารถ Exclusive Car นะครับที่มาของรถคันนี้เนี่ยคือหลักๆเลยเป็นรถทดลองขับจาก Toyota Motor นะครับอายุรถเนี่ยไม่เกิน สาม ปีและไมล์ไม่เกิน แปดหมื่น กิโลนะครับจะมีการรับประกันตัวรถให้ สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลแล้วแต่ระยะใดถึงก่อน บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศอีก หนึ่ง ปีนะครับ สามารถ เช็คระยะฟรีค่าแรงได้ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศอีก สอง ครั้งนะครับ ถัดมานะครับจะเรียกว่า Certified Used Car นะครับ เกณฑ์การซื้อเข้าของเขานะฮะอายุรถจะไม่เกิน ห้า ปี ไมล์จะไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับ การรับประกันของตัวเขานะครับจะรับประกันที่ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลแล้วแต่ระยะใดถึงก่อน บริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยนะครับ รวมถึงฟรีค่าแรงเช็คระยะ สอง ครั้งที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศ ถัดมาป้ายสุดท้ายนะครับ เป็นป้ายสีเทานะครับ จะเรียกว่า Selected นะครับ เกณฑ์การซื้อเข้าของรถคันนี้เนี่ยอายุรถนะครับจะไม่เกิน สิบสอง ปีนะครับ และเลขไมล์จะไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น กิโล รับประกัน สาม เดือนหรือ ห้าพัน กิโลแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะครับ รถทุกคันที่ตั้งขายบนโตโยต้าชัวร์ Summit เป็นรถที่มีคุณภาพ เพราะว่าผ่านการตรวจสอบ สองร้อยสิบ จุดจาก Inspector เรียบร้อยนะครับโตโยต้าชัวร์ Summit ขายรถดีมีคุณภาพ ไม่แพงอย่างที่คิดสำหรับวันนี้ฝากเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ